ทุกคนคะจะพาทุกคนมารู้จักกับหุ้น ดี ที เซน นะคะ บริษัทเนี่ยมีกำไรเติบโตขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีการตั้งเป้ารายได้ในปี หกสิบแปด นี้ว่าจะเติบโต สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำรายได้ นิวไฮ ต่อเนื่อง ซึ่งถ้าเกิดว่าทำได้จริงนะคะ น่าสนใจมากๆ เพราะว่าราคาในตอนนี้เนี่ยปรับตัวลดลงมาเรียกได้ว่าไม่ได้สอดคล้องกับตัวรายได้แล้วก็กำไรเลย ถามว่าข้อดีที่ไอพบเจอในหุ้นตัวนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพามาดูกัน แต่ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางของ SBI Thai Online ทุกๆช่องทางไว้เลยค่ะสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ เป็นผู้นำอันดับหนึ่งในเรื่องของการทำ จี พี เอส Tracking แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ไอ โอ ที Solution ด้วย ซึ่ง ไอ โอ ที Solution นะคะ ทุกวันนี้เราใช้กันทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวหลอดไฟในบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตในการสั่งการเปิดปิดได้ หรือว่าจะเป็นแอร์อะไรแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่า Internet of Things คือทุกๆที่มีอินเทอร์เน็ตหมดอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เขาเป็นผู้นำอันดับหนึ่งเนี่ยก็มีความน่าสนใจและสิ่งแรก ข้อที่สองที่ไอชอบนะคะ ก็คือในเรื่องของตัวหนี้สินที่น้อยค่ะ เมื่อเทียบกับตัวทรัพย์สินของเขานะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวเงินสดที่เยอะด้วย
ในเรื่องของการจ่ายปันผล ดี ที เซน เนี่ยมีการจ่ายปันผลปีละหนึ่งครั้งนะคะ ย้อนดูในอดีตจะเห็นว่ามีการเติบโตของการจ่ายปันผลค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อราคาณปัจจุบัน ศูนย์จุดแปดแปด บาท พี อี อยู่ที่ สิบ เท่าเนี่ย เราจะได้เงินปันผลหรือว่า Dividend Yield ถึง หกจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
บริษัทของเขานะคะมีการตั้งเป้าที่จะเติบโตของรายได้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าจะทำยังไงทางผู้บริหารเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะมีการลุยเข้าไปประมูลงานในภาครัฐแบบเต็มสูบในปีนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในปีที่ผ่านมาก็ได้งานจากภาครัฐแล้วก็เอกชนเพิ่มเติมมาจนทำให้ผู้บริหารเนี่ยเขามาตั้งเป้าตรงนี้แหละ ทีนี้มีอะไรที่จะต้องไปสืบต่อนะคะ ก็คือในเรื่องของการตั้งเป้าขยายสาขา ดี ที ซี Shop ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะทุกคนสามารถที่จะไปกันได้ที่บริษัทเลย แต่เป็นงานที่เราจัดให้เฉพาะลูกค้าสบายโตะเท่านั้นนะคะ ใครที่เปิดพอร์ตกับสบายโตะเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนงานสัมมนาในวันที่ สาม เมษายนปี หกสิบแปด นี้นะคะ ได้ที่ตารางงานสัมมนาค่ะ โบรกเกอร์สบายโตะหรือว่า SBI Thai Online ของเรานะคะ ก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ให้กับนักลงทุนเรื่อยๆเลย เป็นการพาไปหาความรู้ พาไปพบปะกับผู้บริหารนะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม รวมไปถึงแนวทางในการเติบโตในอนาคต แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ย้อนกลับมาดูนะคะ หรือว่ามาดูที่หลังแล้วไปไม่ทันไม่เป็นไร อย่างที่บอกเลยติดตามกันไว้เดี๋ยวเราจะมีจัดงานดีๆแบบนี้ต่อเนื่อง และสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับการตัดสินใจในการลงทุนหุ้นค่ะ แต่ตัวเองก็ไม่ได้ชี้นำให้เข้าไปซื้อถือหรือขายหุ้นตัวไหนนะคะ ฝากทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะว่ามีความคิดเห็นอะไรยังไง อย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าที่ไอ้ทำไว้ด้วย มีหุ้นที่น่าสนใจหลายตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย หุ้นอเมริกา ญี่ปุ่น แล้วก็เวียดนามนะคะ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยมีคนดูยอดวิวเนี่ยปาเข้าไป สามหมื่น กว่าครั้งแล้ว แต่ว่าคน follow เนี่ยยังน้อยอยู่เลย ก็ฝากกดติดตาม กด follow กันด้วยนะคะ ใครที่อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติม ลองคลิกอ่านใต้ description ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ